สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วกับช่องเกษตรนาน้ำคำครับ นี้เราจะมาทำการ ตามหาพ่อแม่พันธุ์ปลาดุกครับผม เราเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ครับผมตรงบ่อ พ่อแม่พันธุ์ เราจะมาทำการจับ ขึ้นเพื่อที่จะไปดู ไข่ว่าพร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้หรือยังครับผม บ่อเราจะรกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลเท่าไหร่ เราจะมา ขึ้นปลากัน แต่ผมถ่ายทำอยู่คนเดียว จึงไม่ได้อัดวิดีโอช่วงนั้นนะครับผม แต่จะ ตอนเอาขึ้นแล้ว ถึงจะ จับให้ดูว่าปลาเราพร้อมที่จะผสมพันธุ์ไหม ก็ไปดูว่าไข่เราแก่ไหม บ่อนี้ผมปล่อยพ่อแม่พันธุ์ปลาหมอไปด้วยไม่รู้จะอยู่หรือเปล่า หรืออาจจะไปกับตอนที่น้ำท่วมตอนนั้นหรือเปล่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ ไปกันเลยครับผม
หลังจากเราจับปลาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผมอ่า ปลาเราเหลืออยู่สามตัวครับจากประมาณยี่สิบกว่าตัวครับนอกนั้นไปกับน้ำหมดเลย แต่เป็นโชคดีของเรายังเหลือเพศผู้อยู่หนึ่งตัวแล้วก็ เพศเมียอยู่สองตัวครับ อ่าเพศเมียนี้ท้อง ปูมเป่งแล้วครับผมอ่าไข่ปลาเริ่มแก่แล้วครับผมพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำการฉีด แล้วก็ทำการรีดไข่แล้วก็ ทำการผสมเทียมครับ อ่า วันนี้เราจะไปดู พาไปดูเพศเพศของปลาครับผม หลักๆแล้วปลาดุกนี่ แถวท้องตลาดบ้านเราคือพ่อจะเป็นรัสเซียแม่จะเป็นอุย ถึงจะมาเป็นบิ๊กอุยครับผมแต่วันนี้ ปลาเราเหลือแค่รัสเซียเราจะทำ พ่อรัสเซียแม่และแม่รัสเซียก็จะมาเป็นปลาดุกรัสเซียเหมือนเดิมครับผม อ่าวันนี้ไปดู เนี่ย เพศเมียครับเนี่ยท้องจะอุ้มเป่งครับผม ท้องจะโตมากเลย เราจะทำการแค่รีดไข่แค่สองตัวก็พอครับผมเพราะว่าฟาร์มเราไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นครับผม อ่า นี่คือเพศครับผมอันนี้รูทวารข้างบนแล้วก็ข้างล่างจะเป็นติ่ง เป็นนูนๆครับผม จะจะไม่เป็นติ่งเหมือนเพศผู้จะเป็นนูน เหมือนรูปหยดน้ำครับผม ติ่งเพศสีชมพูครับผมอ่าพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้ว ไข่ก็เริ่มแก่แล้วครับผม อ่า ปลาดุกดูง่ายๆครับผมไม่เหมือนปลาช่อนปลาช่อนนี่ค่อนข้างดูยาก เพศ ปลาดุกให้ดูง่าย เดี๋ยวเราจะไปดูเพศผู้กันนะครับผม อ่าเห็นไหมเพศผู้นะจะเป็นติ่งเรียวยาวครับผมดูง่ายๆสังเกตง่ายๆครับผม แต่ปลาดุก ตัวผู้นี่ เราต้องผ่าตัดเอาน้ำเชื้อครับผมจะรีดไข่เหมือนเอ จะรีดน้ำเชื้อเหมือนปลาตะเพียนไม่ได้ครับผม เราต้องทำการผ่าตัดเพราะว่าน้ำเชื้อปลาดุกนี้มันอยู่กระดูกสันหลังครับผม จึงรีดน้ำเชื้อเหมือนปลาตะเพียนเหมือนปลาอื่นๆไม่ได้ครับผม ปล่อยแบบธรรมชาติได้ไหมโอเคธรรมชาติ ฉีดไปแล้ว ไข่มันจะติดน้อยมากแล้วก็ไข่จะออกมาไม่เยอะครับผม มันจะ คำนวณไม่ได้เหมือนที่เรา ผสมเทียมครับผมถ้าปล่อยแบบธรรมชาติ นี้เป็นปลาหมอที่เราปล่อยพ่อแม่พันธุ์เหมือนกันแต่ก็เหลือประมาณยี่สิบกว่าตัวครับผมอ่าผมเลยจับขึ้นมาดูแค่สี่กว่าตัวเพราะว่า มันตัวใหญ่ครับผม แล้วก็ ผมไม่มีถุงมือเอาขึ้นมาเยอะขนาดนั้น เพราะว่า คีบหลังมันนี้ ปักแล้ววันนี้ เจ็บแล้วครับผมอ่าถึงจับให้มาดูแค่สี่ตัว ประมาณสามตัวโลครับผมตัวใหญ่อยู่นะครับ ตัวเท่าสี่นิ้วห้านิ้วครับผม ปลาหมอ แต่ปลาหมอเราจะไม่ยังไม่ทำนะครับผมเราจะทำแค่ปลาดุกก่อน แล้วก็คลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะไล่ทำทีละสเต็ปให้ดูครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้เกษตรนาน้ำคำขอบคุณครับ